สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พบกับผมนะครับ ปริ๊นซ์สุคมสรร ในรายการฟังธรรมะออนไลน์นะครับ จาก YouTube ช่องนี้นะครับ โดยผมจะมาเล่าบรรยายให้ฟังนะครับ จากหนังสือสร้างบุญชนะกรรม เรียบเรียงโดยคุณนารีรัตน์ อรุโณทัยพิพัฒน์ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นเล่าในบทที่หกนะครับ บทที่หกจะถูกแบ่งออกเป็นสามตอนนะครับ เนื่องจากมันมีความยาวที่ค่อนข้างยาวมากนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มตอนที่หนึ่ง มาเริ่มฟังกันเลยนะครับ บำเพ็ญทาน ทานคือการให้การเสียสละสิ่งที่เป็นของตนเอง การแบ่งปันอาจเป็นสิ่งของหรือสิ่งใดๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นธรรมะข้อหนึ่งเป็นพื้นฐานของการทำความดี แต่ก่อนที่จะให้ต้องมีจิตที่เมตตา และมีความรู้สึกที่ดีให้แก่ผู้รับ เพื่อให้ผู้รับมีความสุข มีผลให้เราได้รับความสุขจากการให้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ถ้ายังไม่ถูกฝึกให้รู้จักการให้ โดยสัญชาตญาณมักจะชอบที่จะเป็นผู้รับมากกว่า จึงควรฝึกการให้ทานเพื่อลดความโลภในใจตนให้ลดลง การให้ทานเช่น วัตถุทานคือการให้สิ่งของปัจจัยสี่เป็นทาน วัตถุทานก็คือการให้ด้วยด้วยสิ่งของหรือทรัพย์แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคเช่นบริจาคเสื้อผ้าหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแก่ที่ผู้ที่ประสบอุทกภัย ให้แก่ผู้ยากไร้หรือการบริจาคเลือดหรืออวัยวะให้สภากาชาดไทยเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือการปล่อยนกปลาเต่าวัวควายที่กำลังจะถูกฆ่า เป็นอานิสงส์อย่างสูงส่งด้วยเช่นกัน ธรรมทานคือการให้ความรู้เป็นทาน เช่น การสอน หรือการบรรยายเรื่องธรรมะ หรือการแนะนำในสิ่งที่ดีและถูกต้องแก่ผู้ไม่รู้ หรือการมอบทุนการศึกษาเป็นการธรรมทานที่มีผลตอบแทน ทำให้ผู้อื่นมีความสุขใจในสิ่งที่ท่าน ในสิ่งที่ทำและเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อภัยทานคือการสละอารมณ์โกรธเป็นทานให้อภัย ไม่ถือโทษและสละอารมณ์โกรธพยาบาทให้ออก การให้อภัยเป็นการยกโทษเป็นคุณแก่ผู้ปฏิบัติมาก เช่นเดียวกับการให้ทานชนิดอื่นๆ อภัยทานนี้ปฏิบัติได้ในทุกเรื่อง เพราะอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น เวลาขับรถต่างเร่งรีบ ไม่มีใครยอมใคร ทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายควรให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ถือโทษโกรธกัน มีสตินึกถึงอภัยทานในใจอยู่เสมอ เป็นการยกระดับให้จิตใจสูงขึ้น เหมือนเป็นการภาวนาเสริมบารมีให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา การให้ทานไม่ว่าจะเป็นการให้ทานแบบใด จัดว่าเป็นการจัดจัดว่าเป็นธรรมะที่ได้บุญสูงสุดมีคุณค่ามาก มีความสุขทั้งให้ผู้มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ มีผลไปถึงชาตินี้และชาติหน้า และครั้งใดที่ทำทาน อย่าลืมที่จะนึกถึงตัวเองในเรื่อง ให้นึกถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอ เปิดใจกว้างเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยนึกถึงเอาใจเขามาใส่ใจเรา ยอมรับในเรื่องของความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่ติดโลภเมื่อบริจาคทานบ่อยๆ ไม่ให้หวังสิ่งใดที่ตนเองไม่สามารถทำได้ หมั่นทำความดีเพื่อพัฒนาจิตใจตนเองเสมอ ทำความดีแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นการทำทานชนิดหนึ่ง หมั่นทำทานเพื่อลดความโลภของตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีจิตใจพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่หวังความช่วยเหลือจากผู้อื่น คิดเสียว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้น ให้มองผู้ที่เดือดร้อนกว่าเสมอด้วยใจที่เมตตา การทำทานจะได้ผลบุญมากจะต้องประกอบด้วย วัตถุบริสุทธิ์ เป็นสิ่งของที่ได้มาจากด้วยสุจริต มิได้ขโมยหรือคดโกงใครมา แม้เป็นสิ่งที่ไม่มีราคา แต่บุญที่ได้รับนั้นย่อมเท่ากันเสมอ ให้ดูที่เจตนา เจตนาบริสุทธิ์มิใช่ต้องการทำทานเพื่อเอาหน้า เช่นบริจาคทรัพย์เพื่อต้องการชื่อเสียง ต้องการดัง แบบนี้ไม่ได้บุญในการทำ การทำทานด้วยเจตนาบริสุทธิ์มีความเสื่อม มีความเลื่อมใสศรัทธา ในบุญที่ทำทานนั้นย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำทานด้วยเมตตาและมีเจตนาดี เมื่อทำแล้วมีความสุขใจ ย่อมเป็นบุญที่เสริมบารมีให้สูงขึ้นเสมอ บุคคลบริสุทธิ์คือการเลือกผู้รับที่เป็นคนดี มีศีลธรรม ผู้ให้ย่อมได้อานิสงส์จากการจากบุญนั้นด้วย หรือเรียกว่าควรให้บุคคลที่ควรให้ ผลจากการทำทานเช่น เมื่อใดที่ให้ทานแล้ว จิตใจของผู้ให้นั้นย่อมมีความสุขเสมอ บุญของผู้ให้ทานนั้น จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในทางโลกและทางธรรม ทำให้ลดความตระหนี่ไม่ยึดติดในทรัพย์สิน ทำให้เป็นที่รักของทุกคนในสังคม ทำให้มีทรัพย์สินเพิ่มพูนมากขึ้น ทำให้เป็นคนมีชื่อเสียง เมื่อเวลาที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ ทำให้เป็นคนที่มีความสุขภาพ แข็งแรง ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์ การทำบุญที่นิยมทำกัน เพื่อให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า และสามารถแก้กรรมได้ ขอ จบ บท ที่ห้าบทที่หกนะครับบำเพ็ญทานนะตอนที่หนึ่ง นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันอีกคราวคราวหน้านะครับ ในตอนที่สอง นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ อย่าลืมกด ไลค์นะฮะกดติดตามกดแชร์นะฮะ แล้วก็ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับเราเพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำงานนะครับ ใน เกี่ยวกับเรื่องการ เล่าการอ่านการบรรยายให้ฟัง นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาตลอดทั้งวันนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีมีชัยครับ